มาดูสีสันคู่รักวัย 65 ปีขึ้นไปในพื้นที่อำเภอห้วยแถลงนะคะ มีการเข้าพิธีแต่งงานกันในวันแห่งความรักเป็นการบอกรักแล้วก็สัญญาว่าจะรักกันไปตลอดชีวิตค่ะ ภายในโบสถ์เก่าวัดโนนแก้วนะคะ หรือว่าวัดนักบุญเทเรซาตำบลตะโกอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งก็เป็นสถาปัตยกรรมยุโรปเก่าแก่นะคะ อายุนับร้อยปีค่ะ เป็นโบสถ์หลังเก่า ถูกบูรณะโดยใช้งบประมาณไปกว่า 10 ล้านบาท ก็มีการจัดกิจกรรมนะคะรื้อฟื้นศีลกล่าวนะคะ โดยก็มีคู่บ่าวสาวจำนวน 6 คู่ค่ะ ที่ครองรักกันมายาวนานมากกว่า 40 ปี มาเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งพิธีศีลกล่าวก็เป็น ศีลศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่รวมชายหญิง 2 คนเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็เป็นการสัญญาต่อกัน ว่าจะมีความรักความซื่อสัตย์ต่อกัน ช่วยกันสร้างครอบครัวของชาวคริสต์ให้สมบูรณ์ แล้วก็การหย่าร้างเป็นเรื่องร้ายแรงค่ะ เป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเด็ดขาด นอกเสียจากว่ามีเหตุจำเป็น ดังนั้นการแต่งงานจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคู่สมรสทั้งสองมีความสมัครใจที่จะครองรักกันนะคะ โดยคุณตาพิเชษฐ์พวกแสนวัย 65 ปีหนึ่งในคู่รักค่ะ ก็เล่าว่ากิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เพราะว่าตนเองกับภรรยาแต่งงานกันแล้วก็ครองรักกันมายาวนานกว่า 40 ปีแล้ว ไม่เคยนอกใจภรรยานะคะ มีแต่ความรักให้แก่กัน แล้วก็การจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คู่รักได้ครองรักกันตลอดไปนะคะ ก็เป็นกิจกรรมในวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ด้วยค่ะ